เอาให้กูไปแลนเขียวทำไมอีกไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้คุยสัตว์ยืนสูบบุหรี่อะไรก็ตีคุยกูไม่ไปหรอกจะตีอีกไหมล่ะ
ไม่ก็ไม่ได้เรียกมาหาเรื่องเรียกมาคุยเฉย
พี่คิดมากไปนะครับพี่
คิดเหี้ยยืนสูบ
ไม่หรอก
ตี
เจอกันไม่จำเป็นต้องตีกันตลอดก็ได้นะ
กูเลยไปใช้ชีวิตชิวๆแม่งเลยทำไมหรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่า
จะวางงานไป
จะวางงานไหนสัตว์ จะวางงานกับกู
ก็ยังไม่หายเดือนนะ
จะวางงาน
ไอ้ทับว่าไงว่าทำเรื่องนี้คุย
เดี๋ยวมึงเอา
เรื่องไหนอ๋อเขาประชุมสภาอยู่บอส แต่คาดว่าเล่นได้บอสว่ามันเคยเกิดเรื่องในงานร้านแบบประมาณนั้นเกิดแล้ว
งี้ซวยดิ
เอา
ไปดิ
เละอีกแล้วเหรอ
เบื่อแล้วว่ะ
ไม่เดี๋ยวรอเขาประชุมสภาเสร็จแล้วบอส
ตีอีกแล้วตีอีกแล้ว
เรื่อง
ซวย
เรื่องอะไรวะ
เบื่อแล้วว่ะพี่จริงเล่นทีไร
พักกันหน่อยไหม
ไม่เคยเจอพี่เลยว่ะ
เขาก็เล่นดีกูไม่อยู่ทำไม
ไม่เอาอะไม่หนุกหรอกเบื่อจริง
แป๊บนึงนะบอสเรา
เบื่อแล้ววะ
ปืนเกียร์บอกแล้ววะ MK อะ
รอเล่นกันเฉยๆ
น้อง
ปืนใหม่เหรอพี่
เออปืนใหม่อะพอสู้มันได้ยัง
หนึ่งครับ
เมื่อเวลาไปทำเหี้ยอะไรกันวะได้เก็บเงินแก๊งกันบ้างไหมเนี่ย
เก็บตลอด
จริงด้วย
ก็มันตีของไม่ติดเดี๋ยวพี่ทำไงอ่ะ
กูว่าโดน tpx นะตรงเนี้ยกูบอกเลย ไม่ต้อง lk หรอก tpx มาตีตอนนี้ก็พังแล้วมั้งใช่ไหมไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ไม่ไหว
รีก่อนพี่รีก่อนอันนี้
สมเพศเนาะไม่เดี๋ยวไปซื้อเรื่อง tpx เลยให้มันไปหน่อยจะได้มีไฟ
โอเคพี่จะมีหรือจะมอดเลยพี่
ไม่ตีเลยตีเลย หนีโอเคเบื่อที่หน้ามัน
สรุปว่าไงซับเล่นได้เนาะ
ก็เล่นสิ
ยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอวะยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกเหรอวะ
พี่โจที่สภาประชุมเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวโจหาพี่ก่อน
2-2ไหมล่ะถ้าเบื่อเบ2-2ไหม
เวทเล่นไหมไม่ได้คุยเลยวันนั้นอะกำลังจะไปคุยโดนตี
ต้องถามเลยนะเอ็กก็อยู่
เล่นว่าเวท
เล่นได้ครับพี่เล่นได้ครับถ้าพี่เล่น
เฮ้ยน่าสนใจ
อุ้ย
วันไปวันโนปืนไหม อยากมัน
แบนปืนแบนรถประมูลแบนบ้าน
ไม่รถประมูลไม่แบนไม่แบนบ้านเอาปืนอย่างเดียว
คิดอะไรเพิ่มมานิดนึง ไม่กูถามจริงไอ้วันนั้นที่มึงพูดมามึงคิดอะไรอยู่วะ
เรื่อง
ที่มึงบอกที่มึงเพอเจออะไรแบนปืนแบนบ้านแบนรถประมูลอะไรเนี่ย
จำไม่ได้เลยมึงจำได้เลยหรอ
มันหลอนอยู่ในหูกูไงกูเลยถามว่ามึงพูดทำไม
ไปหมดแล้วพูดเลย
งง อ๋อ
รับเงินเพื่อน783
40699พี่
ปืนใหม่เรามีกี่คนไว้บ๊อบเยอะปะ
จะ10แล้วครับบอส
โอ้ยเฮียแม่ง
จอนนี่
แล้วท้อว่ะ
เคลดีมีเยอะป่ะวะ
ยังมาครับบอส
ที่เบรกมีกี่กระบอกอะบ๊อบ
ไม่รู้ครับพี่ อยากคุยไหมพี่เดี๋ยวตามให้แป๊บนึงนะ
เคลดีน่าจะน้อยนะน่าจะยังไม่มีหรอกมั้งเพราะว่า
ไม่หรอก ไม่อยากคุยหรอกบ๊อบ
บอสเดี๋ยวผมพูดในวอลนะบอส เรื่องงานร้านเล่นไม่ได้บอสแต่ว่าเราเรียกแบบเรียก เงินจากเขาได้ประมาณนั้นได้
ได้เท่าไหร่มี limit ไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอันนี้เป็น story ของเราเองคือ แต่ว่าถ้าขึ้นกับสภามันเล่นไม่ได้
เราจะส่งปรับอย่างเดียวใช่ปะ
เล่นไม่ได้
ใช่ใช่แต่ก็คือเราเหมือนสะสมความเกลียดชังแล้วก็แบบเรียก
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
422จะเล่นอยู่ไหมเนี่ยพี่
เราสภาคอนเฟิร์มว่าเล่นได้
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เอาไง2-2ไหมเนี่ยเอาไง
ไปคุยที่สภาก็ได้เอ้ยกูเพิ่งมาไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้คุยกับน้องอะไรกูเลยมึงก็
อันนี้นะ
รีบไปไหนอะรอคนเนี่ยเดี๋ยวกูไปหาแล้วกัน
งั้น2-2พับไว้ก่อนเนาะ
รอแก๊งมารอแก๊งเรามาแล้วบอส
ครับเพื่อน นายให้เราแบบจัดการ เรื่องของเราก่อนได้ไหม
ตีเพื่อสะสมแต้มบ้าน
ยังไม่ได้กินน้ำเลยอะเพื่อน
ตรงโต๊ะตรงประตู
ข้าวติดคอ
โดนรื้อหมดเลยบ้านเราครับ
อุปสรรคดูเยอะเนาะ
ไอสรุป
ไปไหนพี่ไปไหนครับพี่ชาย
ไม่ไปไหน
ไอเอ็กเอ็กเอ็กอยู่ปะเนี่ย
ครับพี่อยู่ครับ
เออสรุปเรื่องของเราว่าไงเนี่ย
ก็พี่ก็เอาไปคูณ3คูณ2คูณ4ก็แล้วแต่พี่เลยครับ ไอ้ร้านอะ
แต่มันตีได้เลยนะเรื่องเนี้ยไปถามสภามาแล้วด้วย
เรื่องอะไรวะ
แต่ก็ไม่อยากจะตีหรอกเองเพิ่งโดนเคลดีมาไงอยากให้ไปฟื้นกันก่อน
ไม่ใช่โดนครับบอส
ฮะ
อย่าใช้คำว่าโดนครับน่าเครียด แก๊งเพิ่งมาเดือนเดียว
อะไรนะเวทแพ้เคลดีเหรอ
ใช่ครับพี่
ตีดีบอบ๊อบหรือปล่อยให้เขาไป ฟื้นฟูก่อนวะ
นูนูนูเขามาเต้นเยอะเย้ยด้วยหนู
จริงๆเราปล่อยเวทมาหลายรอบแล้วนะ นานๆที่จะพลาดมาแบบนี้ซะด้วย
ตีเดี๋ยวตีดีป่าวะบอส
ตีว่าไงอะควรตีไหมเวทน่ะเพิ่งโดนเคลดีมานี่
เพิ่งโดนแก๊งที่เพิ่งมาเดือนเดียวอ่ะ
ไม่อยากจะไปซ้ำน้องมันไงเห็นน้องมันโดนมา <coughs>
เอ้ย ไอ การ์ดที่เขาให้มาเนี่ยมันมีแบรนด์อะไรบ้างวะ เอาแบบสาระ
อยู่ที่เบย์
มูล
มีแบรนด์อะไรบ้างไอเบ
แบรนด์ประมูลครับพี่แล้วก็
อย่างเดียวเหรอ
แล้วก็
เปลี่ยนเรื่องเฉย
แล้วก็มีกาดครับแบบไม่ให้ตี
โปรเทคมีโปรเทคมีปัดอะ
ไม่ได้มีแบรนด์ปืนใช่ไหม
ไม่มีครับ
แล้วพี่เป็นอะไรกับแบรนด์ปืนนะครับพี่
อ่ะปืนใหม่มันโกง สลับกันไหมอ่ะไอสัตว์
แล้วพี่ไม่ทำอ่ะ
ทำอยู่ อย่างกับมีคนมีตังค์เยอะอะ
เอา
เดือนที่แล้วเติมเป็นแสนอ่ะไอ้เหี้ยตีติดกระบอกเดียว
เดือนที่แล้วเติม5 พอลอะดูดิ5 พอลดูดิ
ก็อยากจะตีนะเพราะ
ไปเบียดที่อะไรขนาดนั้นวะ
ไม่ใช่ไม่อยากนะอยากจะตีนะแต่ทำไงอ่ะ ก็ทำแล้วก็มีบอกเดียวไอ้เหี้ยเล่นไงอ่ะ ไม่มีปืนตีไปแล้วเอาจริง ไม่ใช่อันนี้นะคือหมายถึงปืนไวปืนไกลอะไรเงี้ยปกติตีไปแล้ว แต่ปืนใหม่ยิงนาโน3 เม็ดแตกอ่ะไอ้เหี้ยเลิกคุยเลย ถ้ามึงตีก็กูก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วตอนเนี้ยจริงไหมล่ะ มึงจะตีก็ตี ไม่ใช่ว่าแบบงองแงหรืออะไรนะเว้ยคือด้วยสถานะที่มันสู้ไม่ได้จะให้สู้ยังไงวะ จริงไหม
ตีอะไรวะไปตี
หมายถึงตีกูไงหมายถึงตีแก๊งกู
ไม่ตีไม่ได้มีเรื่องอะไรกับ MK อันนี้เรื่องเวทเฉย
อ๋อเรื่องเวท
ให้มายืนฟังเฉยไม่ได้จะตี MK
ถ้าจะ2-2เนี่ย <coughs> ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูดิพวกได้มันหน่อย เราอาจจะแบบอัดไปให้นายได้เยอะขึ้น แต่ว่าแบบถ้านายอยากเล่นมันๆนะก็แบบ อาจจะแบบ จำกัดนั่นนี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบปืนใหม่นายเยอะนะก็อาจจะแบบผ่อนลงมาให้เราหน่อยอะไรเงี้ย get feel แต่ก็สุดท้ายนายก็จะตั้งคำถามว่าผ่อนทำไม
ได้นะ
กูตีมาอะไรเงี้ยได้ถ้าได้เนี่ยเล่นนะเอาดิ
แต่โอนตังค์ให้น้องๆที่น้องๆกูเติมดันหน่อยได้ไหม
เห็นไหมไอ้เหี้ยก็คำพูดนี้ถูกไหมล่ะ
เอา
กูก็เข้าใจก็ทำมาเล่นถูกไหมก็
เติมมาฟาร์มมา
เห็นไหมก็ใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยมึงไม่ได้ผิดอะไรด้วยซ้ำมันผิดที่กูไม่ได้แบบมีปืนเหมือนมึงไงไอ้มันอยู่ที่กูกูต้องแก้ปัญหาของกูใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามึงตีกูก็สู้ไม่ได้มันก็เป็นปัญหาของกูถูกไหม
เรื่องเวทนี่ยังไงให้กูปล่อยไหม เวทเนี่ย หรือให้ย้ำไปเลย
สภาพยังแพ้เคลดีอยู่เลยอะ
ตีไปก็ตายฟรี
ตีเลยตีเลยตีเลยเอ้าตีดีกว่า
เอ้าอะไรอ่ะ
ไม่ตีเลย
เอ้า
มันมีสุลต่านแม่งแบบ บริหารแก๊งไงวะสุลต่านเยอะแยะ เนี่ยหลอยถ้วยจัด
โอ้ยกูไม่ตีหรอกน้องน้องเพิ่งโดนมันเนาะไม่อยากทำว่ะ
โอ้ยเฮียนานๆทีได้ยินคำอะไรแบบนี้จากปากคุณชักนม
แต่จริงๆก็อยู่กันครบแล้วนะบอลเนาะตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเวท MKK KOD LK อ่ะ เอาไงอะพี่ วันไหนอะนะ
เอางี้ไหม2-2ไม่เล่นปืนเอาไหมเอาไหม
มากี่ใบ น่ะไอสัตว์พอกูเอาก็เงียบไอ้เหี้ย
สัก100 ใบไหมเยอะไปปะวะไม่เยอะนะ
มันนะเว้ยมันนะเว้ยมันนะเว้ย เอาดี มาขนาดนี้ละไอ้เหี้ย กลัวแพ้เปล่า
ไม่กลัวหรอก
ทำปืนมาทำไมอีก
เราจะไล่เคสกันยังไงอะทางนั้นอะ หรือไม่ใช้ปืนเลยขับโง่ๆเลยเหรอ
ไล่เคสเหรอก็สัก10กระบอกอะไร15กระบอกอะไรก็ได้
ว่าฟรีไม่ได้หรอกแต่แม่งเผลอใช้อยู่แล้ว
เอาเป็นพวกแบบยิงไกลยิงรัวเหมือนเดิมก็ได้อะไรเงี้ย
ว่าเล่นแบบไม่ปืนเลยดีกว่าแล้วลงไฟแม่งหมดอะ
เล่นไฟตรงเหมือนสตาร์ไหม500ใบชัก
ไฟตรงเหมือนสตาร์500ใบ
เออ
แบบสตาร์เขานับไฟไหมเหรอครับพี่
เอาเหรอเขานับไฟเหรอ
นับไฟครับนับไฟ
ไม่รู้ยังไงก็ได้ถ้าเล่นไม่ปืนอ่ะมึงพูดมาเลยกี่ใบกูเล่นหมด
วันไหนดีกว่าไม่ปืนอ่ะเอาวันไหนดีกว่าหนุกๆ
วันนี้ก็ได้มาดิมา
ฮะมึงรีบเกินเตรียมตัวหน่อยไหม
อ๋อวันไหน
เวทกับเคลดีเพิ่งเล่นมาเนี่ยให้มันเตรียมตัวหน่อยก็ได้มั้ง
กูอยากอยู่กับเคลดีมากกว่าอยากอยู่กับเวทอะหลอยถ้วยว่าไม่ได้ไปไกลไป
อะไรเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะโอ้
แล้วอยู่กับเวทก็ได้60 คน120ไหวใช่ไหม ไอ้บ๊อบ
แพ้พี่แพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วตั้งแต่พี่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันตีกันมันจะเห็นตัวกันใช่ไหม
คืออะไรครับ
คนแคสหรือเปล่า
30 30
ต้องเอา30คูณ4ดิ
120ครับบอล120
พอดีเลยห้ามมีแบบ
ยังไงก็เกินอยู่แล้วเพราะว่ามันมีคนแถวนั้นด้วยมีรถอีก ยังไงก็เกิน ลองดูดิจะได้รู้ว่าเล่นได้ไม่ได้ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้หรอก
จริงจริงจริง นัดวันมาเลยพวก
รีบไหมอ่ะ12ไหมวันที่12ไหม12
ได้ครับพวกได้ครับ
ไปก็สักประมาณ100พอมั้งขำ
ได้ครับ ถ้านายแพ้นายก็มาเก็บเอาเลยเก็บงาน
โอ้ไม่เอาไม่อยากไล่เก็บพวกหม่งว่ะเหนื่อย
ได้ครับเพื่อน เราจะทำเต็มที่เลยใช่
100ใบ ปืนเก็บตู้หมดทุกคน
ใช่ ใช่ทำเต็มที่เลย นายแพ้อยู่แล้ว
ฮะ
แต่ถ้าเราแพ้เราจะอายๆหน่อย แต่เราก็อย่างนี้อยู่แล้วนี่ชอบ ไปเตรียมตัวไปให้พวกโสโครกไป ไปดิมึงอะ เฮียแพ้เคโอดีรับไม่ได้ไปกินน้องรัก สรุปมันเอาปืนมึงไหม
อะไรนะ
สรุปมันเอาปืนมึงไหม
น่าจะเอานะพี่
เอามึงให้ไหม
เอานั่นแหละ
แล้วมึงให้ไหมแล้วมึงให้
ไม่ลองพี่
ไม่กูไม่ได้ถามว่ามึงลองให้ไหมแล้วมึงให้เขาไหม
ก็ให้สิพี่ไม่ให้ไม่ได้
อ๋อไม่ให้ไม่ได้ จะได้ไหม
จะได้อยู่นะ
เราออกแก๊งยัง อยู่ LK ไหม
ไม่บัตรแก๊งแล้วแต่เขาบอกว่าผมยังอยู่ในรายชื่อ
ความฝันมือปืนเป็นจริงจะได้ลงไฟสักที <laughs> มันได้สนุกอยู่นะ อย่าไปซีเรียสมากครับถ้าจะซีเรียสเป็นเว story 1-1ดีกว่าถ้าต้องสองนี้ผมอยากให้มองเป็น
วันที่12ใช่ไหมชัก
เนาะ ใช่ครับ12 วันที่12
ได้
แล้วเราจะไล่เคสยังไงอ่ะ
ก็ไล่แบบไม่มีปืนไงเอาปืนเก็บตู้ไปเลยเดี๋ยวมันพลาดยิงพลาดอะไรกันเดี๋ยวมีปัญหาอีก เน้นนกดุกอะอย่าไปซีเรียสเน้นมองให้มันเป็นคอนเทนต์นะดีนะ
ก็คือ no ปืนเนาะ
ใช่เก็บตู้เลยยัดตู้
เก็บตู้
แพ้แน่เลยวะไอ้เฮ้ย
เป็นเวคอนเทนต์อะ
แพ้มาจะอ้าอแล้วอ้างดีวะพวกมึงอะนะมีคำอ้างยังวะ ไม่มีปืนเขาไม่เล่นไม่มีปืนนะ มีอ้างอะไรกันอีกอะถ้าแพ้
เขาความแรงกว่า
คำเขาแรงกว่าโอเค
ใช่ครับใช่ใช่
เขาเตรียมไว้ด้วยนะคำอ้าง
กูว่ามึงแพ้ดีกว่านะถ้ามึงชนะมาอาจจะโดนเก็บงานนะ
รู้อันนี้รู้อยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็มันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ก็รู้อยู่นี่รู้อยู่นี่ ถ้าหักหน้าเกาวงใหญ่ก็รู้อยู่เนาะ
ครับครับพี่ <laughs> ได้ครับขอตัวก่อนนะครับพี่ชักพี่บ๊อบไปพายนะครับพี่รุ่นใหญ่ ไปรีบออกไปเหี้ยคุย
ไอเอ็ก ไอขอของคืนก็ได้ชุดเดียวไม่ต้องพูดหรอกของที่งานร้านมา
รีบออกไปดิ
ได้ครับพี่ ผมบอกน้องมันเอามาคืนนี้ครับ
เพราะว่าแข่งมาแล้ว
แข่งมาหรอดูแบบ เหี้ยตรงนี้ก็คือตรงนั้นก็แข่งแล้วงงหมดแล้ว